ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะทาทาซุปเปอร์เอทนะอันนี้เป็นตัวมิ้นตัวใหม่ตัวคอมมาเร็ว เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการนะก็คือ อ่ารถวิ่งไม่ออกนะแล้วก็มีเสียงดังสายพานแอดแอดนะแล้วก็ หอนที่ลูกปืนล้อตอนนี้เนี่ย เสียงประมาณนี้นะครับแล้วดูนะไฟ ไฟนะ ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับเช็ค อ่าไฟเช็คเช็คเช็คมาเด้งนะสีส้มๆแล้วรถก็วิ่งไม่ออกไมล์ไม่ขึ้นนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อน มาลองดูกันนะว่าเป็นอะไร อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนล้อก่อนนะลูกปืนล้อหน้าซ้ายขวาคู่หนึ่งเลย อ่าแล้วก็ ผ้าเบรกใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ย ผ้าเบรกหน้า ชุดหนึ่งนะ ผ้าเบรกหน้านะ มาดูสายพานที่ดังนะอันนี้คอมแอร์ลูกค้าแปลงมานะครับ อ่าสายพานสี่ร่องนะปกติห้าร่อง อ่าสี่ร่อง แล้วก็แปลงระบบแอร์เป็นคอมแอร์ใหม่นะแล้วก็ อันนี้ขามัน สายพานมันหย่อนคือมันตั้งสุดได้แค่นี้นะมันชนกับ หน้าคลัตช์คอมนะเนี่ย อ่าชนกับหน้าคลัตช์คอมนะ ได้แค่นี้นะ ใส่กรองน้ำมันเครื่องนะ ใส่ผิดรุ่นนะครับเอาทาทาร้อยสี่สิบมาใส่นะเนี่ยยาวของตัวเอทตัวนี้จะเป็นลูกสั้นๆนะใส่กรองน้ำมันเครื่องเอทนะหน้าตาแบบนี้นะ ลูกสั้นๆ ไม้ที่ไม่ขึ้นนะเนว อะไรกัดขาดหมดเลยนะครับเนี่ยต้องต่อใหม่ ปลั๊กขาดหมดเลยเซนเซอร์วัดความเร็ว มาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะ ขึ้นเกี่ยวกับระบบแรงดันน้ำมันนะครับแรงดันน้ำมัน ทั้งนั้นเลยนะ ไฟเช็คเครื่องมีเด้ง หลักๆแล้วก็ไมล์วัดรอบอ่าวัดความเร็วไม่ทำงานนะ ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดอีกทีว่าเป็นอะไรเนี่ยลองลบโค้ดดูก่อนนะว่าลบออกไหม อืม อันนี้ลบออกนะ โอเค ติดเครื่องลองดู หลังจากแก้ไข ทั้งหมดแล้วนะเรื่องต่อปลั๊กเซนซงเซนเซอร์นะ แล้วก็เปลี่ยนสายพานแอร์ใหม่ให้สั้นกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะไปเทียบมาใส่นะเนื่องจากแปลงมาแล้วต้องหาเทียบใส่แล้วนะ อันนี้รถก็วิ่งปกตินะเนี่ย ทดสอบวิ่ง test ไฟไม่มีโชว์แล้วคลัตช์ออกเลื่อนๆนิดๆอ่าตอนนี้ รถวิ่งดีเลย สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ทาทาซุปเปอร์เอทมิ้นนะเบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการรถเร่งไม่ขึ้นไฟโชว์นะมีไฟรูปเครื่องโชว์นั่นเองไฟ service อ่า ก็ ลูกปืนล้อหน้ามีเสียงดังเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าซ้ายขวาอาจจะระบีใหม่นะ ก็สายพานมีเสียงดังคอมแอร์ลูกค้าแปลงมาแล้วนะ อันนี้ก็เอาไปเทียบ สายพานให้มันสั้นลงกว่าเดิมหน่อยนึง อ่าตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์เจอ เกี่ยวกับเซนเซอร์ speed sensor แล้วไมล์ไม่ขึ้นเลยทำให้ไฟ engine เด้งนะฮะอันนี้จะตัดต่อระบบไฟให้เรียบร้อยแล้วพร้อมตรวจเช็คด้วยคอมพิวเตอร์ลบโค้ดนะฮะออกจากกล่องนะฮะ จบสวยๆไปเลยนะฮะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะฮะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ